รุ่นอะไรวะเนี่ย
รุ่นอะไร โอ้โห
รุ่นอะไร
ฮะ
รุ่นอะไร
รุ่นอะไรวะ เออ ถ่ายดิ
รุ่นอะไร
ฮะ
หนาบอกผมไปรอบเดียวเอง รุ่นอะไร เฮ้ยจ๊อกเหยื่อรุ่นอะไรวะสีม่วงอ่ะ
รุ่นอะไร มันมีหลายรุ่นจัดอะ รุ่นเนี่ย
จุ๊บจุ๊บ
จุ๊บจุ๊บใช่ไหมโอ้โหทุเรศมาก
จะจำเหยื่อไม่ได้ จะบอกอาทิตย์อะ
นายดูที่เต็มปากเลย
นี่ครับเบ็ด2 โอครับ
ไหนดูหมายดูหมายเหยื่อบ้าอะไรลุยปากผักบุ้ง
ลุยไม่ติดเลยนะครับ
บัว แล้วก็ ผักตบชวาลุยไม่ติดเลยดูมิดไหนดิอีกทีดิโอ้โหไซส์
กำลังต้มเลยครับ
กำลังต้ม
เย็นนี้แก้มเหล้า
โอเคเดี๋ยวฝากผลงานด้วยกับนานิกนี่นะครับโอ้ยเดี๋ยว นานิกนะครับ โอเคเดี๋ยวถ่ายภาพนิ่งนะครับ